อันนี้นะครับ weight เสร็จแล้ว cardio นะครับกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับไม่เกี่ยวกับอายุนะครับอันนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าเวลาเรา weight เวลาเราใช้ แรงครับ ร่างกายมันตื่นตัวนะครับบางคน sensitive คือมันพอมันตื่นตัวเกินไปครับมันเลยนอนไม่หลับ เราพยายามยืดออกมา อย่าไปออกกำลังกายใกล้ๆช่วงเวลานอนมากเกินไปนะครับพยายามยืดออกมาแล้วก็ต้องถามต่อไปว่ากินอาหารเสริมอะไรอยู่หรือเปล่าไอ้พวก fat burn อะไรหรือเปล่าที่ทำให้ตัวรู้สึกแบบร้อนรุ่มร้อนเล่าอะตัวร้อนรุ่มร้อนเล่านะครับนอนไม่ค่อยหลับต้องถามอย่างนี้ด้วยนะครับคุณเอ แต่ถ้าไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับพยายาม ไปเอาช่วงเวลาออกกำลังกายออกไปห่างๆเวลานอนเวลาพักผ่อนแสดงว่าเป็นคนที่ sensitive ต่อแบบเขาเรียกว่า ต่อความ เขาเรียกว่าอะไรอะ alert อะความ alert ของร่างกายครับมันแบบ มัน alert อยู่อะเวลาบางคนออกกำลังกายมันก็จะแบบกระปรี้กระเปร่านะครับเลยไปนอนไม่ค่อยหลับนะครับแต่บางคนก็ไม่เป็นอย่างผมไม่เป็น หัวถึงหมอนก็ไปเลยนะครับไม่เป็น